คุณกำลังฟัง TIJ Podcast ความยุติธรรมเป็นเรื่องของทุกคน The Second Wall.
คือผมคนทุกคนนะครับที่อยู่ข้างในครับก็จะต้องว่าว่าว่าสิ่งที่เราออกมาว่าจะทำอะไรไว้อยู่แล้วพี่แต่ผมเนี่ยผมก็คิดไว้อยู่แล้วผมมีความสามารถในเกินในการค้าขายอะไรเงี้ยผมมีแหล่งมีอะไรผมรู้วิธีหมดแล้วอ่ะการทำอะไรเงี้ยพอออกมาโลกมันเปลี่ยนไปพี่มันมันเป็นโลกของออนไลน์ไปแล้วอ่ะพี่ซึ่งผมไม่สามารถที่จะทำเหมือนเดิมได้แล้ว
อ่าผมมีภาพหนึ่งที่ ผมไปนอนนอนตามห้องเช่าอะไรเงี้ยนอนดูครอบครัวผมเขานั่งเดินเล่นกินข้าวอะไรแต่เราเข้าไปไม่ได้เลยคืนแรกผมไปนอนอย่างนั้นก่อนพออีกวันหนึ่งผมก็ไปหาเพื่อน ด้วยความที่เราต้องต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปอะครับเราก็ต้องไปหาสิ่งที่มันเคยทำให้เราสุขสบายอะไรเงี้ยครับ
ให้เขาได้เริ่มทดลองที่จะใช้ชีวิตจริงๆเลยอะลดความเข้มงวดของการควบคุมลงแล้วให้เขาได้ลองประกอบอาชีพหาอาชีพแล้วใช้ชีวิตจริงๆในปีสุดท้ายของการก่อนที่จะออกไปข้างนอกอะพร้อมกับว่าพอเขาหาเงินได้เก็บเงินก้อนนี้เป็นเงินขวัญถุงให้เขาได้ไหมแล้วก็ให้เขาพอเขาออกมาแล้วเนี่ยเป็นเงินที่เขาสามารถไปตั้งตัวแล้วก็ทำอาชีพต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Second Wall รายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่เราได้นำคอนเทนต์ที่มาจากเสียงของคนกลุ่มหนึ่งครับ คนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคนที่เคยเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนะครับ และปัจจุบันเป็นผู้พ้นโทษมาแล้ว แต่ว่าการกลับคืนสู่สังคมของพวกเขาไม่ง่ายเลยครับ ผมเป็นหนึ่งในผู้ดำเนินรายการนี้นะครับ ผมชื่อหนึ่งสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาครับ
สวัสดีครับผมเมฆธนชัยสุนทรเวชครับ
ครับพี่เมฆครับ เราได้ยินเสียงไปตอนเปิดรายการนะครับ เป็นเสียงของคนกลุ่มหนึ่งสามคน ซึ่งไม่ใช่เราสองคนเนี่ยนะครับ เอ่อ เป็นใครยังไงครับ พี่เมฆลองอธิบายให้คุณผู้ฟังได้ฟังถึงคอนเซปต์ของรายการกำแพงที่สองของเราหน่อยครับ
ใช่ครับเป็นคอนเซปต์ที่ท่านผู้ฟังอาจจะหาที่ไหนฟังยากหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มค่อนข้างพิเศษครับเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ก้าวพลาดนะครับแต่พร้อมจะกลับตัวแต่เกิดว่าพอจะกลับไปแล้วเนี่ยเกิดกำแพงขึ้นมามีอุปสรรคครับในการจะดำเนินชีวิตใหม่ เราจะมาดูว่าอุปสรรคเขาคืออะไรบ้างนะครับลงลึกในรายละเอียดนะครับเผื่อเราจะถอดรหัสได้ว่าเราจะทำลายกำแพงที่สองเขาเนี่ยได้อย่างไรครับพี่หนึ่ง
ครับ ปัญหาที่เราพบเจอมากที่ทำให้เราตัดสินใจทำรายการนี้กันขึ้นมานะครับ เพราะว่า จะมีกลุ่ม ผู้พ้นโทษจำนวนมากเลยนะครับพี่เมฆที่พ้นโทษมาแล้วชดใช้ความผิดแล้วพยายามจะกลับคืนสู่สังคมให้ได้ แต่สุดท้ายมันไม่มีพื้นที่ให้เขากลับไป และผลลัพธ์ก็คือเขากลับไปกระทำความผิดซ้ำกลับไปอยู่ในเรือนจำใหม่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ เรามาเห็นแล้วว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งในในสังคมนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ทำให้คนเหล่านี้เขากลับคืนสู่สังคมไม่ได้อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้พ้นโทษอย่างเดียวนะครับคนรอบข้างนะครับอาจจะเป็นครอบครัวนะครับรวมไปถึงสังคมโดยโดยโดยวงใหญ่นะครับนายจ้างในอนาคตของเขาเนี่ยถ้าเกิดได้ไม่ฟังรายการนี้ผมว่าจะเป็นประโยชน์มากเลยครับ
อืมครับแต่คุณผู้ฟังไม่ต้องกังวลว่ามันจะกลายเป็นรายการที่ dark side เกินไปด้านมืดเกินไปหรือว่าจะเข้าถึงยากนะครับเราชวนคนเหล่านี้เขาเข้ามา มาพูดคุยกันเหมือนกับนั่งอยู่ในคาเฟ่
แบบสบายๆนะครับแล้วก็การออกอากาศของเราครับพี่หนึ่งก็สองครั้งต่อหนึ่งเดือนนะครับกับพิธีกรสองคนนะครับอาจจะเป็นพี่หนึ่งกับผมแล้วก็จะมีพิธีกรท่านอื่นด้วยสลับกันมา
อ่า ครับก็มีคุณต้อมนฤทธิ์นะครับแล้วก็เป็นคุณอิ๋ววสุนธรา
ครับ วสุธราใช่เลยครับ
อ่าอีกสองคนนะครับที่จะมา ร่วมกันกับพวกเราในรายการ The Second Wall นี้นะครับ
แล้วแขกรับเชิญล่ะครับมีใครบ้างครับพี่หนึ่งครับ
ครับแขกรับเชิญของเราก็มีทั้งหมดแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับกลุ่มแรกครับแน่นอนว่าเป็นกลุ่มที่คุณผู้ฟังอาจจะอยากฟังเสียงของพวกเขามากที่สุดนะครับเป็นเสียงของผู้พ้นโทษโดยตรงครับไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงหรือว่า แอล จี บี ที คิว นะครับมาหมด มีผู้พ้นโทษที่ตั้งแต่ เป็นผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยนะครับเป็นนักเลงมาเฟียติดคุกมาหลายต่อหลายครั้งนะครับและจุดเปลี่ยนของพวกเขาคืออะไรในการที่เขาตัดสินใจที่จะ กลับคืนสู่สังคมยังมีอยู่คนหนึ่งครับที่ผมสัมภาษณ์มานะครับพี่เมฆครับ
ครับ
เขาชื่อน้าออสนะครับการตัดสินใจเนี่ยคือการที่ออกจากเรือนจำแล้วนั่งรถเมล์ออกมาและตัดสินใจว่าจะลงรถเมล์
โอ้
ที่บ้านเพื่อกลับไปอยู่กับสังคมเดิมหรือจะลงรถเมล์ไปยังสถานที่อีกแห่งหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้ กลับคืนสู่สังคมได้ไปลองไปฟังเสียงเขาดูครับ อันนี้ผมอยากฟังผมอยากฟังน้าออสเล่าถึง วันแรกที่ออกจากเรือนจำรอบที่สอง
ครับ
น้าออสทำอะไรครับ
ออกจากเรือนจำวันแรกเลยตั้งใจเลยนะครับว่าจะมาที่บ้านพระพร บ้านพระพรเขาไป อบรม แล้วผมได้ยินข่าวว่าได้ยินข่าวตั้งนานแล้วพวกถ้าเกิดยังออกไปแล้วยังไม่มีที่อยู่หรืออยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีอาชีพให้มาหาเขา
ครับ
ผมก็ไปบุญเขาก็บอกว่าถ้าออกไปเดี๋ยวเราจะมารับ
ครับ
ผมบอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผมไปเอง เดี๋ยวผมมาเอง เพราะผมยังคิดว่าสองจิตสองใจผมจะกลับไปที่นู่นดี
ที่ที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะมาเองเนี่ยคือหมายความว่าน้าออสยังคิดอยู่ใช่ไหมว่าจะไปทางไหนดีอ่า
ครับ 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 จะไปหาถ้าเขาทางนู้นหรือจะเริ่มมานี่เลย ไปนะผมเอนไปทางบ้านด้วยนะ
เอ็นว่าจะกลับไปที่บ้าน
ครับ
ที่บ้านเดิมอ่า
พอไปถึงปุ๊บมันผ่านเหมือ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 นอะไรโดนใจให้ผมมาที่นี่เลยแบบจะลงรถเมล์จอดแล้วผมไม่ลงเว้ย
หมายถึงนั่งรถผ่านบ้านเดิมแล้ว
ครับ
ครับแต่ไม่ลง
ไม่ลง
ไปทางนู้นก่อน
ฮะ
อ่า
แล้วก็มาอนุสาวรีย์ นั่งมาเรื่อยๆอนุสาวรีย์เสร็จก็เลยมานั่งมาอนุเอ่อรถจากอนุสาวรีย์มามาที่นี่ครับมาที่นี่เขาก็มาเขาก็รับเลยคำแรกที่ผมมาเลยคือว่า เขาถามเลยว่ากินข้าวมาหรือยัง ไม่มีใครเคยถามเราอย่างนี้เลยว่ากินข้าวมาหรือยังเพื่อ
จากเคสของน้าออสเมื่อกี้นะครับผมยังมีอีกเคสหนึ่งครับ คนนี้เนี่ยน่าสนใจเหมือนกันนะฮะเพราะกำแพงของเขาเนี่ยสูงหลายเท่าครับเพราะเขามีประวัติอาชญากรรมนะครับบวกกับเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี อีกนะครับแล้วทำให้การกลับสู่สังคมเนี่ยยิ่งลำบากครับลองไปฟังเสียงเขากันครับ
อ่าพอเราออกมาใช่ไหมคือมันจะมีประวัติอะ ว่าเออคนเนี้ยเคยเคยต้องคดีมาลองนึกภาพดูเหมือนผ้าขาวอะถ้าผ้ามันโดนสีดำไปแล้วมันก็ยังไงมันก็จะดำถึงซักมันก็จะไม่หาย
ครับ
จริงๆจริงๆอะ สมัครก่อนที่ออกมาแล้วอะคือสมัครงานเยอะมากเลยนะสมัครงานเยอะเยอะจนแบบเยอะจนเหนื่อยอะเยอะจนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีที่ไหนรับแล้วเลยเพราะว่าแต่ละที่อะท้ายๆใบของใบสมัครเลยจะแบบให้ลงว่าท่านเคยต้องคดีอาญามาหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เอาละครับพี่โอแล้วแล้วแล้วปัจจุบันเนี้ยพี่โอมีทางออกยังไงคือคือโอเคสมัครงานบริษัทของไทยเนี่ยแทบจะปิดประตูไปเลยถูกไหมฮะต้องไปบริษัทฝรั่งไปร้านอาหาร ไปบริษัทของคนต่างชาติ แล้วก็พอธุรกิจอาหารก็ตรวจสุขภาพ ก็ไม่กล้าตรวจทีนี้อันที่หนึ่งอันที่สองมาเจอโควิดร้านปิดไป ปัจจุบันมีทางออกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับกับชีวิตตัวเองที่ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ครับ
ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันต้องอยู่คืออยู่อยู่อย่างระแวงเงี้ยไปถึงเมื่อไหร่แต่ว่า ถามว่าโอ้ต้องเตรียมอะไรบ้าง ก็คือต้องหางานสำรองไว้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนเด้ง วันไหนอะไรยังไงเราจะโดนแจ็คพอตวันไหน ถามว่า นะมันก็ตอบไม่ได้อยู่ดี
ครับคุณผู้ฟังครับนอกจากตัวอย่างที่เรายินไปแล้วนะฮะนั่นคือสองคนที่เป็น คนที่เป็นผู้พ้นโทษนะครับแล้วก็มีกำแพงแบบโอ้โหผมว่าเราสองคนเนี่ยไปสัมภาษณ์มาเนี่ยนะฮะถือว่า ฟังชีวิตแล้วแบบ โลดโผนมากนะครับแล้วก็การกลับสู่สังคมก็ยากมาก ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นที่กลับสู่สังคมยาก คนที่จะเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาเนี่ย คือผู้ใกล้ชิด คนในครอบครัว รวมถึงกลุ่มองค์กรต่างๆที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็เจอกำแพงเหมือนกันนะครับ
โอ้ใช่เลย
ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือคนเหล่านี้เพราะว่าอย่าลืมว่าทั้งทัศนคติของสังคมทั้งกฎเกณฑ์กติกาในการรับคนเข้าทำงานเนี่ยมันมี ปัญหามากมาย รายการเราเนี่ยยังจะไปคุยกับอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานองค์กรนักธุรกิจหรือแม้แต่ศิลปินหรือว่ากลุ่มอินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งก็จะดูว่าแต่ละคนเจออุปสรรคอะไรบ้างและมีข้อเสนอแนะอย่างไรเพื่อที่จะทำให้คนเหล่านี้กลับสู่สังคมได้ครับ
ครับรายการของเราเนี่ยก็จะชี้ให้เห็นถึงกำแพงที่เป็นอุปสรรคของผู้พ้นโทษนะครับแล้วการก้าวข้ามของเขาว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าท่านผู้ฟังสนใจนะครับสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ SoundCloud Podbean Spotify Apple Podcast Google Podcast Facebook Page ที ไอ เจ หรือ YouTube Just Right Channel ครับ
ครับเราก็หวังว่ารายการของเรานะครับจะพาคุณผู้ฟังไปร่วมทลายกำแพงที่สองนี้ไปด้วยกันแล้วเราอาจจะได้คนดีๆกลับคืนสู่สังคมกลับมาอีกเยอะเลยครับพี่เมฆครับ
หวังว่าท่านผู้ฟังนะครับจะติดตามรายการของเรา The Second Wall นะครับใน อี พี แรกที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้รับรองว่าท่านไม่เคยฟังที่ไหนแน่นอนครับ
รับประกันครับอันนี้ไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับเรื่องราวของน้าออสนะครับคนที่เราบอกแล้วเมื่อกี้ฮะการตัดสินใจขึ้นอยู่กับการ ขึ้นรถเมล์
เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น
ลงที่ไหนและชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะครับอ่าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับอย่าลืมติดตาม The Second Wall นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Second Wall.